สวัสดีทุกท่าน วันนี้อยู่กับโลกของนุ่นสปอยแหลก วันนี้จะพามาสปอยซีรีส์วัยรุ่นที่กำลังมาแรงในตอนนี้ นั่นก็คือเรื่องเด็กใหม่ซีซั่นสอง พร้อมแล้วไปชมการสปอยของเราได้เลยค่ะ episode ที่หนึ่ง นักล่าแต้ม
สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ
หนังเปิดเรื่องมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเด็กผู้หญิงท้องโต แต่กลับมาเรียนได้ปกติ โดยไม่แคร์และไม่สนใจว่าคนทั้งโรงเรียนจะมองเธอยังไง และนี่คือณนาย เด็กหนุ่มสุดฮอตในโรงเรียน เป็นทั้งนักกีฬา และว่าที่ประธานนักเรียน เขาเป็นเสือผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับนักเรียนหญิงในโรงเรียนแบบไม่เลือกหน้า และผู้หญิงคนนี้ก็คือหนึ่งในเหยื่อของเขาเช่นกัน ใครบางคนเลือกที่จะแบกรับในสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ ขณะที่บางคนเลือกทำเป็นมองไม่เห็น เพราะเป็นทางเลือกที่เบาและสบายตัวกว่า นั่นเป็นคำพูดของแนนโน ซึ่งคนอย่างณนายก็ต้องเจอแบบนี้ เมื่อแนนโนเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาวันแรก แนะนำตัว ณนายก็สนใจเข้าทันที ลูกหมีเพื่อนร่วมห้องที่นั่งอยู่ข้างๆ เตือนแนนโนให้ระวังณนายเอาไว้ เพราะเขาชอบทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับผิดชอบ แนนโนถามกลับไปว่า โรงเรียนไม่ว่าหรอ ลูกหมีบอกว่าณนายเป็นลูกศิษย์คนโปรดของโรงเรียน และอีกอย่างก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากอุ้มท้องโตๆมาโรงเรียนหรอกนะ ต่อมาในช่วงพักกลางวันจู่ๆแนนโนก็เข้ามานั่งทานข้าวกับณนาย แบบสนิทชิดเชื้อ เหมือนคนรู้จักกันมานานหลายเดือน ส่วนนั้นก็คือเจ๋ง เพื่อนรักคนเดียวของน้านาย เขาไม่อยากขัดจังหวะน้านายจึงเดินมานั่งกับลูกหมี เจ๋งมันทำให้เพื่อนคุยสนุกปากถึงขั้นพนันกันว่า คนอย่างแนนโนเนี่ย กี่วัน กี่วันที่ว่านี่หมายถึงใช้เวลากี่วันถึงจะได้เสียกัน เรื่องการพนันระหว่างแนนโนกับน้านาย ดังไปทั่วโรงเรียน จนทำให้มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เพราะถ้าใครทายวันและเวลาได้ใกล้เคียงที่สุด ก็จะได้รับเงินรางวัลนั้นไปทั้งหมด แนนโนกับน้านายสนิทกันมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็จะมีแนนโนตามติดไปด้วย สามวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เงินเดิมพันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพชรเด็กผู้หญิงที่ท้องกับน้านาย เธอบังเอิญผ่านมาเจอแนนโนในห้องน้ำ เธอได้เตือนแนนโนเรื่องน้านาย เพราะเธอไม่อยากให้แนนโนต้องมาตกเป็นเหยื่อเหมือนกับเธอ แนนโนจึงบอกกับเพชรไปว่า ถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นเหยื่อ เธอก็จะเป็นเหยื่อ หนังตัดมาที่ล็อกเกอร์ และแล้วก็ถึงวันนี้ ถึงขนาดนับถอยหลังกันเลยทีเดียว
สอง หนึ่ง
หลังจากที่ทั้งคู่จุบจับกันเรียบร้อย เลยเข้าไปแซวเพื่อนซะหน่อย ซึ่งณนายก็ภูมิใจกับสถิติใหม่ที่ทำไปได้นั่นก็คือ สามวัน สามชั่วโมง สามสิบสามนาที เมื่อเจ๋งรู้เวลาที่แน่ชัดแล้ว เขาจึงนำเงินมาลุ้นผลชนะ ถ้าหากใครตอบได้ ในเวลาที่ใกล้เคียงที่สุด คนคนนั้นก็จะได้รับรางวัลทั้งหมดไป ในระหว่างที่ทุกคนกำลังลุ้นผลอยู่นั้น แนนโนก็ปรากฏตัวขึ้น แต่เธอก็ไม่ได้โกรธ แถมยังบอกว่าน่าสนุกดีออก แนนโนจึงมาร่วมลุ้นกับเพื่อนๆด้วย แต่แล้วเจ๋งก็ต้องตกใจ เมื่อมีโพลใบหนึ่งถ่ายว่า สามวัน สามชั่วโมง สามสิบสามนาที พอดีเป๊ะอย่างกับรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ซึ่งมันก็เป็นของแนนโนนั่นเอง แนนโนตบมือให้กับความสำเร็จของตัวเอง แล้วบอกว่าเธอก็ล่าแต้มเป็นเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนั้นณนายก็เดินเข้ามาได้ยินพอดี และมันก็ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจกับท่าทางของแนนโนในตอนนั้น หลังจากนั้นณนายก็ไม่มีสมาธิหรือสติจะทำอะไรทั้งนั้น ในตอนที่เขาเข้าไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ จู่ๆแนนโนก็เดินตามเข้ามา ณนายพยายามจะมีอะไรกับแนนโน แต่ก็ดูเหมือนว่าอารมณ์ทางเพศของเขาจะหายไป แล้วแนนโนก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยว่า ไม่เห็นต้องอายเลย ถ้าไม่มีอารมณ์เราค่อยมาเล่นสนุกกันวันหลังก็ได้ มันทำให้นั้นนายโกรธและเดินหนีออกจากห้องน้ำ แนนโนจึงวิ่งตามออกมา แต่เหมือนเธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคน และพูดด้วยน้ำเสียงแบบเสียใจว่า เกิดอะไรขึ้น เธอทำอะไรผิด ณนายจึงบอกเลิกแนนโน แต่แนนโนไม่อยากเลิก เธอถามคำถามเดิมว่าเธอผิดอะไร เขาบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แต่เขาแค่ไม่ชอบสายตาของแนนโนในตอนนั้น เพราะดูเหมือนว่าแนนโนมองเขาเป็นแค่สิ่งของ แนนโนร้องไห้เสียใจและบอกว่า ถ้าเลิกกับเธอ เธอจะฆ่าตัวตาย แต่ณนายก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่แนนโนพูด เขาบอกกับแนนโนไปว่า เราก็แค่สนุกกันเป็นครั้งคราวไม่ใช่หรอ หลังจากที่ณนายเดินออกมา แนนโนก็หัวเราะและเปลี่ยนไปเป็นคนละคนและพูดว่า ผู้หญิงที่ผ่านมานะนายก็ทำแบบนี้ไม่ใช่หรอ และที่บอกว่าเธอมองณนายเป็นสิ่งของ ณนายก็มองเธอแบบเดียวกันไม่ใช่หรอ และที่เจ็บไปกว่านี้คือ เธอบอกว่าเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเลย และทิ้งท้ายประโยคที่ชวนสงสัยเอาไว้ว่า บางทีหลังจากนี้ณนายจะรู้สึกถึงบางอย่างมากขึ้นก็ได้ ต่อมาในช่วงเวลาพักกลางวัน เพชรได้เข้ามาทักทายแนนโนและบอกว่าเธอนี่แปลกเนาะ ไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆของน้านายเลย แนนโนจึงตอบเพชรกลับไปว่าเธอก็แปลกเหมือนกันนั่นแหละ เพชรจึงเล่าเรื่องลูกของเธอให้ฟังจริงๆแล้วตอนแรกเธอก็รับไม่ได้หรอกนะถึงขนาดกินยาขับเด็กออกแต่เด็กก็ยังอยู่กับเธอและมันก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอทำผิดพลาดแต่กลับรู้สึกมีความสุขที่สุดแนนโนจึงถามเพชรกลับไปว่าเพชรไม่อยากให้คนที่เขาทำร่วมรับผิดชอบบ้างหรอ หนังตัดกลับมาที่ห้องน้ำของโรงเรียน เจ๋งแกล้งเปิดผ้าม่านในขณะที่ณนายกำลังอาบน้ำอยู่เพื่อยืมยาสระผม และเขาก็แซวไปว่าณนายน้อยเล็กลงหรือเปล่า แต่ณนายก็ตอบกลับไปว่าของเขายังใช้งานได้ดีอยู่ และเพื่อเป็นการพิสูจน์เขาจึงพาลูกหมีมาจุบจับกันที่ห้องล็อกเกอร์ในระหว่างที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่นั้นลูกหมีก็เห็นถึงความผิดปกติบางอย่างที่ท้องของณนายซึ่งมันก็ทำให้เธอตกใจร้องกรีดวิ่งออกไปเลยหลังจากวันนั้นณนายก็สวมเสื้อกันหนาวเพื่อปกปิดท้องของเขาและเพื่อให้ดูเหมือนว่าเขาแค่ไม่สบายเท่านั้นเย็นวันนั้นณนายได้มานั่งทานข้าวกับครอบครัวแม่ได้ทำสปาเกตตี้ของโปรดไว้ให้ แต่เมื่อเขากินเข้าไปคำแรกเขาก็ถึงกับอ้วกออกมาและบอกว่าทำไมมันเหม็นขนาดนี้วันต่อมาเขามาโรงเรียนตามปกติและเพื่อนก็เริ่มนินทาถึงความผิดปกติของเขาที่ลูกหมีได้เห็นและตัวเขาเองก็สังเกตเห็นว่าท้องของเขาเริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวัน ในขณะที่น้านายมาถ่ายภาพให้กับโรงเรียน ช่างภาพสาวก็ได้ส่งซิกอยากมีซัมติงกับเขาพวกเขาเลยเข้าไปดวบดาบกันในห้องล้างภาพมันกำลังจะไปได้สวยจนพวกเขาไปโดนเข้ากับสวิตช์ไฟเมื่อไฟในห้องสว่างขึ้นผู้หญิงคนนี้จึงได้เห็นท้องของน้านายนั่นทำให้เธอตกใจกลัวจนต้องวิ่งหนีออกไปวันต่อมาน้านายจึงตัดสินใจไปหาหมอเพื่อตรวจดูว่าเขาเป็นอะไรกันแน่จากนั้นหมอก็ได้ถามน้านายว่าเขาเคยผ่าตัดแปลงเพศมาหรือเปล่าซึ่งน้านายก็ตอบไปว่าไม่เคย หมอจึงได้ตอบว่าเคสของเขาพิเศษมากเพราะว่าตอนนี้คุณกำลังตั้งครรภ์อายุครรภ์ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก สัปดาห์แล้ว คุณได้ลูกสาว ร่างกายแข็งแรง แถมหัวใจยังเต้นให้เห็นอีกด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ณนายตกใจเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นผู้ชายจะตั้งท้องได้ยังไงหมอจึงอธิบายว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีระบบสืบพันธุ์แบบพิเศษที่มีสองเพศในตัวเองถ้าคุณไม่เชื่อที่หมอพูดก็ลองไปให้โรงพยาบาลอื่นตรวจดูก็ได้นะวันต่อมาณนายมาโรงเรียนตามปกติในตอนนั้นช่างภาพสาวก็ได้นินทาเขาให้เพื่อนฟังโดยไม่สนใจเลยว่าเขายังอยู่ตรงนั้น มันทำให้เขาโมโหจนเดินหนีออกมาจากห้อง เจ๋งจึงเดินตามน้านายออกมาและถามว่าเป็นอะไรน้านายบอกกับเจ๋งว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องของเขาและกลับไปนินทาต่อได้เลย เจ๋งโมโหและบอกว่าพวกมันพูดกันและเขาก็แค่ฟังเท่านั้น เจ๋งยังบอกอีกว่าเป็นอะไรก็บอกกันสิเขาจะได้ไม่ต้องไปฟังจากปากคนอื่นโรคพวกนี้รักษาเดี๋ยวก็หายและเขาก็พอจะรู้จักคลินิกที่พอจะรักษาอยู่บ้าง น้านายโกรธมากเพราะเขาไม่ได้เป็นโรคอะไรทั้งนั้นแต่ว่าเขาท้อง น้านายตะโกนเสียงดังลั่นในตอนนั้นแนนโนก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้หลังจากนั้นคลิปของน้านายก็หลุดไปทั่วโรงเรียนและก็มีคนแชร์บนโลกออนไลน์และมีคนพูดถึงเรื่องราวของเขามากมายพวกผู้หญิงที่น้านายเคยทำไม่ดีเอาไว้ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เยาะเย้ยกับสิ่งที่เขาต้องเจอในวันนี้เช้าวันต่อมาน้านายตัดสินใจเก็บข้าวของออกมาจากโรงเรียนและเขาจะไม่กลับไปเรียนอีกแล้วเขากลับมาที่บ้านและนั่งดูหนังสือที่เขาเคยสัมภาษณ์เอาไว้กับความสำเร็จต่างๆที่เขาเคยทำ มันทำให้เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้สักพักพ่อกับแม่ก็เข้ามาคุยและบอกว่าเห็นข่าวในเน็ตแล้วซึ่งพ่อก็โกรธเป็นอย่างมากเพราะเขาต้องเสียหน้าเสียเงินช่วยน้านายไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งพ่อบอกกับน้านายว่าไม่ว่าเขาจะเป็นโรคอะไรก็ตามเอาเงินไปและจัดการทุกอย่างให้มันเงียบ ถ้าไม่เรียบร้อยก็ไม่ต้องกลับมาที่บ้าน น้านายจึงตอบกลับพ่อไปว่าก็เพราะพ่อเป็นแบบนี้ไงนึกถึงแต่ตัวเองหลังจากนั้นน้านายจึงตัดสินใจเก็บข้าวของออกไปเช่าห้องอยู่คนเดียว เขาต้องใช้ชีวิตคนเดียวในขณะที่ตั้งท้องและมันก็ลำบากมากเขากินอะไรก็อ้วกออกมาหมดจนวันหนึ่งเขาตัดสินใจกินยาขับเลือดซึ่งมันก็ทำให้เขาอาเจียนออกมาเป็นเลือดและก็สลบไป เมื่อตื่นขึ้นเขาก็พบว่าตัวเองยังท้องอยู่ในตอนนั้นก็มีเสียงเคาะประตูห้องเมื่อน้านายออกไปดูก็เจอเด็กนักเรียนผูกโบสีแดงเมื่อเขาก้มไปดูที่พื้นก็เจอการ์ดใบหนึ่งที่มีข้อความเขียนเอาไว้ว่ารู้ไหมทำไมถึงท้องก่อนจะท้องเอากับใครเป็นคนสุดท้ายล่ะนั่นทำให้น้านายต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงเพื่อใส่ชุดคลุมท้องเพื่อไปเจอแนนโนที่โรงเรียนและถามแนนโนว่าเธอทำอะไรกับร่างกายของเขาซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเธอไม่ได้ทำอะไรเราก็แค่เล่นสนุกชั่วคราวแบบวินวินไงซึ่งนั่นก็เป็นคำพูดที่เขาเคยพูดกับเธอไว้ ในตอนที่น้านายกำลังเดินกลับบ้านเขาก็เห็นเพชรกำลังเดินกลับบ้านด้วยเช่นกัน น้านายจึงตะโกนเรียกเพชรและเดินเข้าไปขอโทษเธอกับสิ่งที่เขาทำกับเธอเอาไว้เพราะในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอนั้นต้องรู้สึกยังไง เพชรจึงบอกว่าเรื่องมันผ่านไปนานแล้วเธอไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเราทั้งสองก็มีส่วนผิดด้วยกันทั้งคู่ไม่ต้องขอโทษเธอหรอก และตอนนี้เธอก็โอเคกับสิ่งที่ตัวเองเลือกเพชรจึงจับมือให้กำลังใจนานายเขาจึงเข้ามากอดเพชรและทั้งสองก็จากกันด้วยดี เวลาผ่านไปเพชรก็ได้คลอดลูกของเธอออกมาอย่างปลอดภัยส่วนณนายก็ท้องโตขึ้นเรื่อยๆแต่เขาเลือกที่จะเอาเด็กออกในตอนนั้นตอนที่เขาโดนวางยาสลบเขาก็เห็นภาพของแนนโนปรากฏตัวขึ้นมาในห้องผ่าตัดพุ่งเข้ามาจะทำร้ายเขาแล้วเขาก็สลบไป เมื่อนนายฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหมอก็ได้อุ้มเด็กคนหนึ่งเข้ามาแล้วบอกว่าเด็กคนนี้คือลูกของเขานั่นมันทำให้เขาตกใจมากเพราะเขาจ้างหมอให้เอาเด็กออกและอายุครรภ์ของเขาไม่กี่เดือนเองเด็กจะรอดได้ยังไงหมอจึงตอบว่าคุณก็เห็นว่าเด็กเขาแข็งแรงดีแต่ว่าอายุครรภ์ครบกำหนดแล้วล่ะถ้าคุณอยากจะจัดการเด็กคนนี้คุณต้องทำเองแล้วล่ะณนายไม่มีทางเลือกจึงพาเด็กคนนี้กลับมาที่ห้อง ซึ่งเด็กคนนี้ก็ร้องไห้เสียงดังจนทำให้ณนายรำคาญด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดเพราะเขาไม่ต้องการเด็กคนนี้เลยนั่นทำให้เขาคิดจะทำร้ายเด็กแต่เมื่อเขาได้มองไปในแววตาของเด็กด้วยความไร้เดียงสามันทำให้เขาใจอ่อนด้วยความเป็นพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันน้านายตกหลุมรักเด็กคนนี้เข้าซะแล้วเขาร้องไห้ออกมาพร้อมกับน้ำนมที่ไหลออกมาโดยอัตโนมัติ เขาจึงคิดว่าลูกของเขาคงหิวแล้วเขาอุ้มลูกขึ้นมาให้นมและยิ้มให้กับเด็กน้อยด้วยความเอ็นดูในที่สุดเขาก็คิดได้และขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปในตอนนั้นแนนโนได้มาหาณนายที่ห้องเช่าเขาดีใจมากที่แนนโนมาเขาบอกขอโทษแนนโนและจะกลับตัวเป็นคนใหม่และขอให้แนนโนมาอยู่ด้วยแต่เขาก็ต้องผิดหวังเพราะแนนโนปฏิเสธและบอกว่าเธอแค่มาเยี่ยมเท่านั้นและพูดต่อว่าเธอดีใจนะที่เห็นณนายมีความเป็นแม่แค่นี้เธอก็สบายใจแล้วเขาพยายามขอร้องให้แนนโนอยู่ด้วยกันแต่เธอก็ไม่สนใจแล้วปิดประตูใส่หน้าเขาไปในขณะที่แนนโนกำลังจะไปเธอก็เห็นรูปใบหนึ่งตกอยู่ที่พื้น รูปพวกนี้เป็นรูปที่เธอถูกแอบถ่ายโดยใครบางคน แนนโนเดินตามรูปถ่ายพวกนี้ไปจนถึงดาดฟ้าของตึกเธอก็พบข้อความที่เขียนว่าแล้วเจอกันแล้วหนังก็ตัดจบไป ถ้าชอบการสปอยของเราแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้บาย